สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับหัวข้อนี้นะคะ หัวข้อสั้นๆนะคะ เขาคนนี้คิดอะไรกับคุณอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเลือกการ์ดได้เลยนะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอค่ะ เชื่อมั่นในไพ่ยิปซีสำรับนี้ของแม่หมอแล้วเลือกการ์ดได้เลยนะคะหนึ่งค่ะสองค่ะสามค่ะ เลือกเลยค่ะ เขาคนนี้นะคะ คิดถึงหน้าเขาไปด้วยนะว่าเขาคิดยังไงกับคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มการ์ดใบที่หนึ่งกันเลยนะคะ ใครที่เลือกการ์ดใบนี้ไว้นะคะ The Sun กับหัว มีมีบางคนอะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้คุณกับเขานะคะ มีปัญหาต้องหย่าร้างกันเออต้องเลิกต้องห่างกันไปเลยอะไรประมาณนี้ แต่ในใจของเขาตอนนี้ที่ที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ย เป็นเพราะบุคคลที่สามเป็นเพราะเวลาเป็นเพราะอะไรก็เถอะ แต่เขายังนึกถึงและคิดถึงที่ยังอยากคิดหาเวลากลับมาคุยกลับมาเคลียร์กับคุณอยู่นะคะอ่ะอันนี้เขายังนึกถึงคุณอยู่นั่นเองนะคะ แล้วอยากกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ปรับความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนี้สิ่งที่เขาเคยคิดว่าเขาทำผิดทำพลาดอะไรไป เขาคิดอยากกลับมาแก้ไขมันค่ะอืม ประมาณนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู การ์ดใบที่สองใบนี้นะคะสำหรับใครที่เลือกการ์ดใบนี้ไว้ คนบางคน เขาเนี่ยเขามีความรู้สึกเลยว่าก่อนหน้านี้ เขาต้องอดทนกับความรักครั้งนี้มากๆเลยอดทนในเรื่องอะไรในตัวคุณได้ไหมได้ในความสัมพันธ์นี้ได้ไหมได้ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาต้องทนน่ะอืมเกี่ยวกับการต้องจะต้องทนจะต้องนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แต่ในใจเขานะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เขาอะเคยต้องทนเขาเคยเครียดคิดมากนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ที่สุมอยู่ในหัวเขาเนี่ยและเขาเนี่ยตอนเนี้ยเขามีความคิดอยากกลับมาคุยอีกนะอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่งอยากกลับมาคุยแบบเพื่อนไปก่อนได้ไหมแล้วค่อยๆให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของเราเป็นคนรักเป็นแฟนนั่นเองนะคะบางคน เขาคิดอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยอันนี้ก็อยากกลับอันนี้ก็เช่นเดียวกันคือเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเก่าๆคนเก่าๆนั่นเองความสัมพันธ์เก่าๆอารมณ์เดิมๆกำลังคิดจะหวนกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้ในบางคนเจ็ดวันเจ็ดเดือนต่อจากนี้ก็มีนะคะหรือไวๆนี้เลยนั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้เขายังไม่ลืมและคิดอยากกลับมาด้วยแล้วยังคิดถึงคุณอยู่นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราดูการ์ดใบสุดท้ายใบที่สามใบนี้นะคะ เขาคนนี้นะคะคิดอะไรกับคุณอยู่ เขามองเลยตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์มากดูสวยดูเก่งดูหล่อประมาณนี้ดูแต่งตัวดีนะคะและเขามีความคิดเลยว่าถ้ากลับมาคุยกันรอบนี้ มันจะต้องมีความยืดหยุ่นกันมากกว่านี้แล้ว เออ มีความปรับ มีความอะไรก็ได้ที่ที่ยืดหยุ่นนะที่จะไม่ตึงกว่าเดิม ที่จะแย่กว่าเดิมอะไรประมาณนี้ค่ะ เออ และเขาคิดนะว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีแต่ปัญหาที่ต้องคอยแก้ ที่ต้องคอยเคลียร์ จนเขาคิดว่าใช่ ตอนนี้คุณน่ะดูดี มีเสน่ห์ ดูสวย ดูหล่อขึ้น ดูเก่งขึ้น อะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำให้เขาคิดว่า อืม แต่ถ้ากลับมาจริงๆอีกอะมันจะต้องมีปัญหาอีกแน่ๆเลย มันจะต้องมีปัญหาที่จะต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องแก้กันอีกแน่ๆเลย จะต้องทะเลาะเรื่องไม่เป็นเรื่องกันอีกแน่ๆเลย ไม่ว่าคุณกับเขาจะยังเคยรักกันมากแค่ไหน จะยังคิดถึงกันอยู่ตอนนี้ไหม ไม่รู้นะคะ แต่ในใจเขาคิดว่า คือถ้าถ้ากลับมาตอนนี้ต้องมีปัญหาเรื่องเดิมๆเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันทำให้เขารู้สึกสตันไปเลยว่ามันไม่ควรยังไม่ใช่เวลานี้ยังไม่ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องกลับมาหากันได้ในเวลานี้อะไรแบบนี้นะคะอ่ะโอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง หากตรงไม่ตรงก็คอมเมนต์ได้นะคะ ใครอยากให้เพิ่มหัวข้อนู่นนี่นั่นมาก็บอกใครไม่ตรงใครไม่ชอบหัวข้อนี้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ